คลิปนี้เรามาดูการฝึก บังคับวัวก่อนที่จะส่งวัวเข้าประกวดนะครับ เป็นวัวเนื้อครับ ฝึกโดยน้องๆภาควิชาสัตวบาล มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนในงานโค เนื้อกำแพงแสนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเกษตรกำแพงแสน ซึ่งจะเริ่มวันที่สองถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ นี่ก็โคที่เข้าประกวดก็ เป็นพันธุ์กำแพงแสนนะครับ ก่อนที่ประกวดเนี่ย ก็จะต้องมาฝึก เดินให้คุ้นกับ สถานที่ก่อนนะครับไม่งั้นวัวจะตื่นนะครับ การบังคับโคก็นิสิตหนึ่งคนต่อโคหนึ่งตัวนะครับ จะสังเกตว่าไม้ ที่คนบังคับวัวหรือนิสิตบังคับวัวถือนะครับ เป็นไม้เกานะครับเกา ให้วัว อยู่นิ่งนะครับใช้เกี่ยวขาเกี่ยวลำตัวเกี่ยว อัณฑะวัวนะครับให้วัว อยู่นิ่งนะครับ นี่ก็เป็นเพศผู้นะครับ ในการ บังคับวัวเนี่ยก็ต้องมีหลักสูตรนะครับ ซึ่งวิชาภาควิชาสัตวบาลมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนเนี่ยก็มี วิชาฝึกการบังคับวัวนะครับน้องๆที่ได้ลงเรียนวิชาเนี้ย ก็จะต้องมา บังคับวัวในวัว ในงาน กำแพงแสนทุกๆปีนะครับ
ก็ไม่มีหนูยังต้องเอาขวดเปิดเองเลย
นะฮะ
เห็นไหมยาก็ไม่มี
สังเกตวัวทุกตัวก็จะสนสนสะพายจมูกนะครับแล้วก็จะมีน้องๆมาฝึกเดินนะครับ มีทั้งผู้หญิงด้วยนะครับผู้ชายก็มี นะครับ ตรงนี้ที่จัดงานคือคาร์บอยแลนด์นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ ภาควิชาสัตวบาลนะครับ ซึ่งผมก็จบที่นี่ครับ อย่าบอกรุ่นเลยครับ จบมานานแล้วครับเกินยี่สิบปีนะฮะ นี่ก็เป็นการพัฒนาการประกวดโคที่ถูกต้อง นะฮะ สังเกตดูโคจะนิ่งนะครับ อย่าเอาไม้มาเกี่ยวเกี่ยวตาม ขานะครับ เหนียงคอนะครับลำตัวนะครับ โคจะรู้สึกสบายผ่อนคลายมันก็จะนิ่งนะครับ ก็จะมีการจัดท่าทางขา นะฮะจัดท่าทางขาให้โคยืนสง่า นะฮะเพื่อให้กรรมการดู นี่ก็น้องๆก็ ตั้งใจเต็มที่นะครับ โคที่จะประกวดนี่คือโคจากฟาร์มต่างๆนะครับก็จะต้อง มาอยู่ ก่อนประกวดสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเพื่อ ฝึกการจูงนะครับ เพื่อให้วัวคุ้นเคยกับสถานที่ ใครสนใจเรียน สัตวบาลก็มหาลัยเกษตรกำแพงแสนก็จะมีสอนวิชาบังคับโคนะครับ มีสอนวิชาการโคเนื้อโคนมนะครับ วิทยาศาสตร์เนื้อสัตว์นะครับแล้วก็การผสมเทียมนะครับ ก็ เป็นสาขาที่ เรียน ทฤษฎีแล้วก็เรียนปฏิบัติจริงนะครับ สังเกตนะครับพ่อโคจะนิ่งนะครับ นะฮะ นี่คือการบังคับโคนะครับ เพื่อประกวด วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับก็ อย่าลืมนะครับมางานเกษตรกำแพงแสนก็มาที่คาวบอยแลนด์นะครับ จะมีวันประกวดโคเนื้อ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ครับนี่คือศิลปะการบังคับโค